สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับ FC นะฮะหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับใครที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นอยู่ และได้ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ท่านผู้ชมก็โชคดีมากๆเลยนะครับ ที่ได้พบกับวิธี การ สอนรักษาตัวเองครับ ฟังไม่ผิดนะฮะผมจะสอนท่านผู้ชมนั้นรักษาตัวเองครับ และผลที่ได้ก็คือดีขึ้นครับไม่ต้องทรมานแล้วนะครับแล้วก็นอนหลับ ไม่ต้องนอนทรมานไม่ต้องนอนแบบไม่หลับอีกแล้วนะครับนอนหลับสบายเลยครับตื่นขึ้นมาสบายตัวนะครับ แล้วถ้าเกิดทำบ่อยๆทำจนสำเร็จ ทำจนกระดูกสันหลัง แยกออกจากกันดังกรึบเมื่อไหร่หายเลยครับหมอนรองกระดูกก็จะกลับเข้าสู่ที่เดิมนะฮะมันก็จะเลิกกดทับเส้นประสาทแล้วเราก็จะสบายขึ้นนะครับ โชคดีมากๆนะ เอาละในเมื่อโชคดีแล้วก็ต้องตั้งใจฟังด้วยนะครับตั้งใจฟัง ผมจะพูดแบบละเอียดนะครับท่านผู้ชมต้องตั้งใจฟังนะครับอย่าไปขี้เกียจฟังนะครับแล้วก็ดูท่าทำเลยแล้วก็ไปทำพอทำเสร็จปุ๊บ เอาไม่ได้ฟังเสร็จเลยนะฮะทำปุ๊บเจ็บปุ๊บเลิกเลยครับไม่เอาแล้วก็ถือว่าโชคร้ายจริงๆนะครับ เอานะฮะฟังดีๆนะครับ หมอนรองกระดูกหลังทับเส้นท่านผู้ชมชื่อมันบอกอยู่แล้วนะหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นแสดงว่าหมอนตัวนี้ อยู่ด้านหลังถูกไหมเพราะเป็นกระดูกสันหลังนะครับ นี่ครับกระดูกสันหลังเรานะครับมันจะ มีหลายข้อนะครับแต่ละข้อเนี่ยมันก็จะมีวุ้นนะฮะรองไว้นะฮะมีเป็น10ข้อเลยฮะวุ้นนี่ก็ต้องมีเป็น10ตัวนะฮะเอาไว้รองกระดูกเพื่อไม่ให้กระดูกนั้นชนกันนะครับ เพื่อให้หลังเรานั้น ก้มเอียงตัวให้ทรงได้เพราะฉะนั้นหมอนรองกระดูกจำเป็นนะครับอย่าเอามันออกไปนะครับอย่าเอามันออกไปมันจะต้องมีไว้นะครับธรรมชาติสร้างไว้เพื่อให้มัน ทำประโยชน์ให้กับกระดูกสันหลังนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาออกนะครับ เอาละ คราวนี้หมอนรองกระดูกหลังตัวนี้แหละครับตัวปัญหานะครับท่านผู้ชมฟังดีๆนะครับหมอนรองกระดูกหลังเนี่ยมักจะ อยู่ในกระดูกและไม่ให้กระดูกชนกันแต่วันใดวันหนึ่งนะครับถ้าเรา มีอาการเจ็บปวดทรมานเนี่ยแสดงว่าหมอนรองกระดูกนี้มันไหลออกไปครับท่านผู้ชมไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับคือมันไหลออกไปแล้วก็ไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับ พอทับเส้นเลือดเส้นประสาทปุ๊บก็จะมีอาการดังนี้นะครับท่านผู้ชม นั่นก็คือมีอาการปวดครับปวดทรมานมากๆนะครับ ปวดตรงไหนบ้างก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนว่าจะปวดตรงไหนนะแต่ส่วนมากเนี่ยมันจะเริ่มจากหลังนิดๆนะฮะปวดจากหลังนิดๆบางคนก็ปวดมากเลยที่หลังแล้วแต่นะครับ พอมันปวดปุ๊บเนี่ยมันก็จะร้าวครับร้าวลงไปในก้นนะครับท่านผู้ชมเข้าไปปวดในเบ้าก้น แก้มก้นสองข้างบางทีก็ปวดที่ก้นกกนะครับ ถ้าเกิดคนที่เป็นหนักๆก็ลองเอามือกดก้นดูแล้วจะรู้สึกว่าเหมือนมีลูกกลมๆอยู่ในก้นเลยนะครับเหมือนแบบมีลูกอะไรก็ไม่รู้กลมๆจับได้เลยเนี่ยมันอยู่ในก้นเราแก้มก้นซ้ายขวานะครับ ซึ่งนั่นก็คือกล้ามเนื้อที่มันหดตัวนะครับเพราะว่ามันมีอาการเจ็บปวดมากนะมันก็หดตัวนะครับ ก็ไม่ต้องไปกลัวนะไม่ใช่เนื้อร้ายนะครับ คราวนี้ พอมันลามไปที่ก้นเสร็จเนี่ยมันก็จะร้าวลงขาครับร้าวลงขาก็คือจะมีอาการปวดขาตามมาอีกนะฮะ พอปวดขามากเข้าก็จะมีอาการชาที่ฝ่าเท้าครับ เท้าจะชาครับชาตื้อเลยฮะชาเหมือนแบบว่าหนักสัก10 กิโลฮะหนาเป็นปักๆงี้ฮะใส่รองเท้าไม่รู้สึกขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเซเว่นรองเท้าหายไปข้างยังไม่รู้เลยนะครับเพราะอาการชานะครับ แต่ทั้งหมดรวมกันเนี่ยมันจะรวมไปคำว่าทรมานครับก็คือปวดมากๆชามากๆครับปวดแบบว่าทนไม่ไหวปวดเหมือนแบบปวดฟันปวดหัวปวดแบบทรมานสุดๆเลยนะครับทำยังไงก็ไม่หายสักทีครับนอนร้องไห้ไปวันๆนะฮะ แล้วหนักเข้าหนักเข้าก็จะเดินไม่ได้ครับเดินไปประมาณสัก 5-6 ก้าวเนี่ย นั่งละไม่ไหวครับเดินต่อไปไม่ได้เพราะตัวเอียงฮะเดินไปตัวจะเอียงแบบเอียงน่าเกลียดเลยนะครับเสียบุคลิกเลยนะครับ ก็ต้องลองสังเกตดูนะลองสังเกตดูว่าเป็นอย่างที่ผมพูดไหมนะครับ <coughs> แล้วถ้าเป็นหนักที่สุด เช่นเคสของผมนะเป็นหนักสุดก็คือติดเตียงเลยครับก็คือลุกไม่ได้แล้วเนี่ยนั่งอย่างนี้ไม่ได้เพราะนั่งอย่างนี้ปวดหลังครับปวดจืดเลยปวดหลังแล้วก็ปวดขานะครับปวดช่วงล่างไปเนี่ยปวดหมดเลยนะครับ ชาและปวดครับต้องนอนฮะนอนถึงจะเบาแต่ไม่ใช่หายนะมาแค่เบาคราวนี้ก็จะนอนอย่างเดียวเลยครับเพราะว่าลุกขึ้นมาก็ปวดนะนอนติดเตียงเลยครับผมนอนติดเตียงมาทั้งหมด3 เดือนกว่า4 เดือนได้นะครับ ก็คือหมดทุกอย่างเลยไม่เหลืออะไรแล้วนะครับคือทุกอย่างมันหมดอะคือเราลุกไม่ได้แล้วก็ทำงานไม่ได้นะเป็นภาระต่อครอบครัวและสังคมทันทีนะครับ ก็แย่เลยตอนนั้นวิตกเลยครับจิตวิตกไม่รู้จะหายเมื่อไหร่ทำยังไงจะไปรักษาที่ไหนก็ไปมาหมดแล้วไม่หายนะครับ ก็ความรู้สึกแย่แล้วก็ เป็นกังวลมากนะครับเพราะเราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ อันนี้มันด้วยเหตุบังเอิญนะครับด้วยโชคชะตานะครับก็มาพบวิธีรักษานะครับแล้วก็สามารถรักษาตัวเองนะฮะให้กลับมาลุกขึ้นมาได้ครับโอ้โหดีใจมากเลยนะครับลุกขึ้นมาได้แล้วก็รีบทำท่ารักษาจนหายนะครับ แล้วก็หายซะจริงๆนะครับเอาละคราวนี้ท่านผู้ชมก็เข้าใจแล้วนะว่าอาการเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นอาการแบบที่ผมพูดเนี่ยก็อย่าเพิ่งฟันธงว่าตัวเองเป็นนะครับให้ไปทำ MRI หรือ X-ray กับคุณหมอก่อนนะให้หมอเขาฟันธงก่อนว่าเราเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับแล้วถึงจะมาทำตามที่ผมสอนนี่นะครับเพราะบางคนไม่เป็นนะไม่รู้เพราะไม่ได้เคยตรวจก็ดูอาการเอาใกล้เคียงก็ลองไปทำ ก็มันก็มีหายบ้างไม่หายบ้างเพราะว่าบางคนไม่ได้เป็นเนี่ยเนาะไม่ได้ตรวจนะครับ เอาละคราวนี้ ไอ้ที่มันปวดอย่างนี้ได้อะท่านผู้ชมเข้าใจแล้วเนาะเพราะว่าหมอนรองกระดูกไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทใช่ไหมเลือดไม่ไปเลี้ยงขาเพราะมันทับเส้นเลือดหมอนรองกระดูกตัวนี้นะเลือดไม่เลี้ยงขาขาก็ชาครับเหมือนกับเราบีบมือตัวเองอ่ะบีบไว้นานๆนะมือก็ชาเขียวเลยนะนั่นเหมือนกันนะเพราะมันทับเส้นเลือดเลือดไม่ไปเลี้ยงขานะครับก็มีอาการชาครับ คราวนี้ตรงเส้นเลือดมันมีเส้นประสาทด้วยนะครับพอมาทับเส้นประสาทเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการปวดอย่างที่ผมบอกนะครับปวดมากๆเหมือนปวดฟันนะปวดทรมานที่สุดเลยนะครับเพราะฉะนั้น ต้นกำเนิดของการเป็นโรคนี้ก็คือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ หลายท่านไม่เข้าใจเนาะว่าปวดขาปวดก้นก็ไปจัดการที่ขาที่ก้นไปนวดไปตอกไปทุบไปทำอะไรทุกอย่างแถวๆนั้น ซึ่งมันไม่ใช่นะจุดกำเนิดมันอยู่ที่หลังนะครับนั้นต้องเข้าใจก่อนนะครับ เอาละคราวนี้มันไปได้ยังไงนะฮะไอหมอนรองกระดูกตัวนี้มันก็เป็นเพราะว่าเรานี่เองนี่แหละครับท่านผู้ชมที่ทำให้มันเกิดขึ้นนะฮะเรานั่งนานเกิน ยืนนานเกิน ยกของหนักบ่อยเกินนะครับ ส่วนมาก 3 เหตุผลนี้จะทำให้เป็นนะครับ ยืนนานและนั่งนานแค่ไหนจะ ก็วันหนึ่ง 3-4 ชั่วโมงอะและติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนาน เช่น 5 ปี 6 ปี 7 ปีบางคนเป็น 10 ปี อย่างเงี้ย เป็นง่ายนะครับ แต่ที่ผมเห็นเป็นง่ายที่สุดคือพวกยกของอะก้มไปยกก้มไปยกเนี่ยอันนี้เป็นง่ายเลยนะ บางทีกึกเดียวเป็นเลยนะครับ ก็โชคร้ายนะครับ ที่เหลือก็เป็นพวกอุบัติเหตุเกิดจากการกระแทกนะครับ เช่น เล่นกีฬาเกิดจากการกระแทกรถจักรยานหกล้ม เดินหกล้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รถยนต์อุบัติเหตุอย่างเงี้ยเกิดกระแทกปุ๊บเป็นได้นะครับ สุดท้ายเลยก็คือโชคร้ายที่สุดไอจามอย่างที่ผมบอกไปนะครับ การไอและการจามนั้นส่งผลให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น และหมอนรองกระดูกคอทับเส้นได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นไม่ได้เป็นได้นะครับ เพราะมีคนเป็นแล้วนะครับ เอาละ ทั้งหมดทั้งมวลเข้าใจแล้วนะครับ ปวดขาเพราะหมอนรองกระดูกทับเส้น หมอนรองกระดูกไปทับเส้น เพราะตัวเราทำให้มันออกไหลออกไปอันนี้เข้าใจกันหมดนะครับ วิธีรักษาแล้วนะครับ วิธีรักษาก็คือเราจะเอาหมอนรองกระดูกตัวนี้นะครับ กลับไปที่เดิมนะฮะในเมื่อหมอนรองกระดูกเนี่ยมันไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทใช่ไหมครับเราจะเอามันกลับมาที่เดิมเดี๋ยวตอนนี้มันกลับไม่ได้นะครับ เพราะกระดูกเราชนกันแล้ว มันก็ปิดมันกลับไม่ได้นะครับ เวลาเราไปทำ MRI เอ็กซเรย์แม่เหล็กหรืออะไรก็ตามนะครับ เราจะเห็นว่ากระดูกนั้นชิดกันแล้วนะครับ หมอนรองกระดูกไหลออกไปแล้วนะครับ ไม่เห็นหมอนรองแล้วไหลออกไปทับเส้นเลือดเส้นประสาท เพราะฉะนั้นการที่จะเอากลับมาได้นั้น ต้องง้างกระดูกออกครับกึบ ง้างออกครับกึบมันจะไหลกลับ นี่คือทฤษฎีง่ายๆในการรักษานะครับ อย่าเอามันออกนะครับ อย่าไปตัดมันออกมันไม่ได้นะครับ มันเป็นส่วนสำคัญนะครับ คือหลายๆท่านไปเอาออกมาแล้วล่ะ พอไปเอาออกเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้น มันก็ดีในช่วงปีแรกครับ ปี 2 ปีแรกอาจจะดีนะฮะบางคนอาจจะสั้นกว่านั้น หลังจากนั้นในเมื่อข้อนั้นไม่มีหมอนรองกระดูกแล้ว จะเอาออกในประมาณ 2-3 ข้อนะเวลาเอาออกเพราะต้องเอาออกสุ่มนะครับ ไม่สามารถจะชี้เฉพาะเจาะจงได้ พอออกไปเสร็จแล้วเนี่ย มันไม่มีหมอนครับกระดูกอ่ะพอกระดูกไม่มีหมอนปุ๊บก็ล็อกมันชิ้นเดียวกันใช่ไหมคราวนี้มันให้ตัวไม่ได้นะครับ มันให้ตัวไม่ได้ มันเหมือนกับ โซ่มันเหมือนกับ หอคอยอะที่ว่า มันพูดยังไงเดี๋ยวเนี่ย คือมันจะมีหมอนรองไว้รองเพื่อให้ยืดหยุ่นเพื่อรับน้ำหนักเพื่อทรงตัว แต่ถ้าเกิดไม่มีหมอนเมื่อไหร่กระดูกชนกันนะ ไอ้กระดูกที่ชนกันเนี่ยมันจะทำให้ข้ออื่นนะครับ หมอนรองข้ออื่นไหลออกมาได้เพราะมันเซนะครับ อันนี้เข้าใจง่ายๆแบบภาษาบ้านๆเนาะโอเคนะมา รักษายังไงล่ะทำไงให้กระดูกมันยืดกันทำให้ดูเดี๋ยวนี้เลยนะครับ มีท่าทั้งหมด6ท่าแบ่งกันเป็น2ชุดนะฮะท่าที่1เนี่ยจะท่ารักบำบัดเนี่ยนะจะมี5ท่าครับนอนทำ เป็นท่านอนทำ5ท่า ส่วนท่ารักษาท่าที่6เนี่ย จะเป็นท่ายืนทำซึ่งท่ายืนทำนั้นจำเป็นต้องทำให้ได้ทุกคนนะครับทุกคนต้องทำท่ายืนทำได้แล้วถ้าท่านอนทำไม่ได้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับตรงไหนทำไม่ได้ก็ข้ามไปแล้วค่อยมาฝึกใหม่แต่ท่ายืนทำจะต้องทำให้ได้นะครับ คราวนี้มีคำถามว่าแล้วผู้ป่วยที่ติดเตียงเขายืนไม่ได้เขาจะทำยังไงก็คือต้องทำท่านอนทำ5ท่าให้ครบ ระยะเวลาประมาณ3เดือนนะครับอย่างน้อย3เดือนอย่างน้อยนะครับท่านผู้ชมที่ติดเตียงนะทำประมาณ3เดือนท่านผู้ชมจะลุกขึ้นมาได้ครับ ในเมื่อลุกขึ้นมาได้แล้วก็ต้องรีบทำท่ายืนก็คือท่ารักษานั่นเองง่ายๆนะเพราะฉะนั้นคำถามทุกคำถามมีคำตอบนะครับมาดูกันนะครับว่า5ท่ามีอะไรบ้างนะครับ เป้าหมายของผมคือให้กระดูกสันหลังยืดออกจากกันและมีเสียงลั่นดังกรึบเป็นลูกระนาดนะครับอย่าดังกึกเดียวนะกึกเดียวอาจจะดังแค่ข้อเดียวถ้าใครไปโดนข้อที่เป็นก็โชคดีแต่ส่วนมากมันไม่โชคดีอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องดังเป็นลูกระนาดครับกรึบนะฮะ พระอาทิตย์ใกล้ตกละผมจะรีบแล้วนะครับเอานะท่าที่1ครับเป็นท่านอนทำนะมีทั้งหมด5ท่านะครับ ท่าที่1ครับเอาศอกขึ้นมาชันอย่างนี้ฮะค้างไว้30วินาทีนะครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับอย่ากั้นลมหายใจ นับไปครับ1 2 3 4 5นับให้ครบถึง30วินาทีนะครับ อย่ากั้นลมหายใจนะครับท่าที่1ง่ายๆนะแต่คนที่เป็นไม่ง่ายนะครับมันปวดนะเอาละท่าที่1ผ่านไปนะครับท่าที่2แล้วนะครับท่านผู้ชมเอามือไว้ตรงศีรษะหรือหน้าเราเนี่ยนะฮะแล้วก็ดันขึ้นมาครับให้สะดือเราพ้นพื้นเล็กน้อยอย่างนี้ครับ ค้างไว้30วินาทีนะครับอย่ากั้นลมหายใจท่านี้ปวดมากและทรมานมากบางคนทำไม่ได้ต้องข้ามไปเลยนะครับ เหงื่อนี่ไหลออกมาเต็มตัวนะครับอยู่ในห้องแอร์เหงื่อยังออกนะครับเจ็บและทรมานมากอย่ากั้นลมหายใจ ใครทำแรกๆนะครับ1เดือนแรกเนี่ยจะโคตรเจ็บโคตรทรมานเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะครับ เพราะฉะนั้นอดทนไว้นะครับใครที่ทำแล้วเจ็บอย่าเพิ่งเลิกนะครับทำไปให้เรื่อยๆครบสัก2เดือนรับรองดีขึ้นนะครับ มันจะสั่นไปทั้งตัวนะถ้าคนที่เป็นนะเอาละครบ30วิก็พอครับ2ท่าผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่3แล้วนะครับ ท่าที่3เนี่ยท่านผู้ชมนอนหงายครับแล้วก็ยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งครับชันเข่าขึ้นมา พอเอาเข่าขึ้นมาข้างนึงเสร็จปุ๊บเอาอีกข้างไปไขว้ครับข้างไหนไขว้ข้างนั้นพับเพียบลงไปครับ มันก็จะดึงเส้นเอวครับดึงกระดูกเอวนะฮะ ดึงแค่นี้ไม่เท่าไหร่ต้องเขย่าด้วยครับโยกไปครับ1 2 3นับให้ได้30ครั้งนะครับ4 5 6 7 8 9 10ถ้าเกิดเขย่าไม่ไหวใช้มือช่วยกดนะฮะกดเขย่าไปให้ได้30ครั้งนะครับกระดูกเส้นข้างเนี่ยคือกระดูกกับเส้นตรงข้างมันจะยืดออกนะครับมันจะทำให้เรารู้สึกดีนะแต่ตอนทำแรกๆในเดือนแรกมันจะเจ็บมากนะอดทนไว้นะครับ30ครั้งก็ครบพอครับต่อไปก็ข้างนี้บ้าง ข้างไหนไขว้ข้างนั้นพับเพียบลงไปครับ แล้วก็เขย่าเขย่าให้ได้30ครั้งทำบ่อยๆก่อนนอนจะดีมากนะก่อนนอนเนี่ยทำแล้วตื่นมาจะสบายพอตื่นมาก็ทำครับก็จะได้ลุกขึ้นมาสบายนะครับเพราะฉะนั้นเวลาทำตอนไหนบ้างก็ถ้าเกิดคนมีเวลาก็เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ทำ2เวลาครับก็คือก่อนนอนนะครับแล้วก็ตอนตื่นขึ้นมานะครับตอนที่เราอยู่ที่นอนเราก็ทำซะนะครับ เอาครบไปนะครับ30ครั้งก็พอนะครับ5ท่า ตอนนี้ท่าที่3ไปแล้วนะต่อไปเป็นท่าที่4ครับท่าที่4นะท่านผู้ชมไปนอนเอาก้นชิดเตียงถ้าใครไม่มีเตียงก็เอาเก้าอี้มานะครับแล้วก็เอาขาเนี่ยพาดเตียงหรือพาดเก้าอี้ตรงนี้ก็ชิดเตียงนะครับจากนั้นใช้มือฮะชิดติดกันนิ้วชิดติดกันนะครับใช้สันด้วยมือนะเนี่ยไว้ที่ขอบเกงในนะครับแล้วอุ้งมือดันครับดันสองข้างนี้ฮะให้แขนตรงสองข้างค้างไว้นะครับค้างไว้ประมาณสัก30วินาทีใครจะมากกว่านี้ก็ได้แต่อย่าต่ำกว่า30วินะครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับอย่าเกร็งนะฮะถ้าเกร็งกระดูกไม่ลั่นนะครับเพราะฉะนั้นต้องอย่าเกร็งนะฮะอย่ากั้นก็ค้างไว้เงี้ย30วินะครับ พอครบ30วิก็พอครับท่าที่4ผ่านไปแล้วรวดเร็วมากใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับอ้าวท่าที่5เนี่ย เริ่มแล้วท่าที่5ลุกขึ้นมาบ้างแล้ว ลุกขึ้นมาคุกเข่าแล้วนะครับ อ้าวท่าสุดท้ายนะฮะของการบำบัดก็คือท่าคุกเข่านะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ย คุกเข่าแบบนี้นะครับจากนั้นก็ใช้นิ้วแบบเมื่อกี้ชิดติดกันนะฮะแล้วสันด้วยมือก็ไว้ที่ขอบเกงในแล้วอุ้งมือก็เป็นการดันทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับดันหน้าขาทั้งสองข้างของเรานะครับเราก็จะดันอย่างนี้ฮะแขนทั้งสองข้างจะตรงเห็นไหมครับซ้ายและขวาต้องตรงอย่างนี้นะครับ พอตรงอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะปวดก็อดทนไว้อย่ากั้นลมนะครับอย่าเกร็งนะครับเดี๋ยวจะหน้ามืดแล้วก็จะเป็นไข้นะครับคราวนี้ก็ยกก้นขึ้นครับยกก้นขึ้นเล็กน้อยคราวนี้ก็โยกครับ30 ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เวลาทำดันแขนลงไปลึกๆนะแล้วก็โยกนะครับเพื่อให้กระดูกสันหลังมันยืดออกจากกันนะครับพอครบแล้วก็พอ30 ครั้ง ครบแล้วครับ5ท่าอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นใช้ระยะเวลาในการทำเนี่ย5ท่านะไม่ถึง10 นาทีไม่ถึง5 นาทีเพราะฉะนั้นอย่าไปบอกว่าไม่มีเวลาทำนะฮะเวลา5 นาทีเนี่ย แล้วทำให้ร่างกายตัวเองดีขึ้นเนี่ยสละให้หน่อยนะครับอย่าไปบอกว่าโอ๊ยไม่มีเวลาทำไม่ได้นะครับ เอาละในเมื่อท่านผู้ชมทำ5ท่าแล้วเนี่ย ถ้าครบ3 เดือนเมื่อไหร่นะ ยืนได้แน่นอนนะพอยืนปุ๊บให้รีบทำท่ายืนครับนี่ดูท่ายืนนะนี่คือท่ารักษาแล้วนะครับ5ท่าเมื่อกี้ท่าบำบัดนะฮะท่ารักษาเป็นท่านี้นะครับผมจะปรับกล้องให้มันสูงขึ้นหน่อยนึงนะครับ ภาพอาจจะมืดหน่อยนะวันนี้เพราะว่า มาซะสายเลยนะฮะ ก็พยายามจะมาให้ไวนะแต่ว่าแหม เพิ่มแสงเข้าไปเนาะ ผมก็ไปทำนู่นทำนี่นะมันก็ต้องใช้เวลานะครับอ้าว อ้าขาครับ45 องศานะครับ แล้วแต่ถนัดอ้ามากเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ต้องมั่นคงนะครับมั่นคงไม่ใช่อ้าแบบไกลริ้วนะอ้าให้มั่นคงนะครับจากนั้นก็ทำเหมือนเมื่อกี้ครับเอานิ้วชิดติดกันนะครับ แล้วไว้ที่ขอบเกงใน มือก็ไว้ตรงหน้าขานะครับ เวลาเราเอาไปแตะตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรา แขนตรงเวลาจะก้มเราก็ย่อเข่าครับย่อเข่าลงฟึบเห็นไหมแขนก็ดันออกสองข้างเห็นไหมครับพอเราดันปุ๊บเนี่ยแขนสองข้าง จะค้ำไว้ละ มันจะปวดหน่อยนะตอนแรกๆทำโคตรปวดเลยนะต้องอดทนให้ได้นะครับ พอเราค้ำไว้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็ก้มไปข้างหน้าให้เข่าตึง เข่าตึงก้มไปข้างหน้าเห็นไหมเข่าจะตึงแล้วสองข้าง พอได้อย่างนี้ปุ๊บให้โยกครับ30 ครั้งอย่ากั้นลมหายใจนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เวลาก้มไปก็ผลักแขนไปด้านหลังคือผลักตรงหน้าขาออกไปเพื่อให้กระดูกสันหลังนั้นมันยืดออกจากกันนะครับถ้าวันใดท่านผู้ชมทำแล้วได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนแบบลูกระนาดนะครับดังกรึบเนี่ยโอ้โหรับรองครับโล่งฮะหมอนรองกระดูกกลับที่เดิมหายแน่ๆนะครับ พอทำครบ30 ครั้งก็ย่อเข่ากลับ นี่ย่อเข่าแล้วก็ดันตัวเองขึ้นมันจะได้ save ตัวเองนะครับ คนที่เป็นหนักๆจะต้องทำแบบนี้นะฮะ พอหายแล้วเนี่ยมันจะก้มเงยขึ้นได้สบายนะครับ หมอมักจะบอกว่าห้ามก้มแต่ถ้าเกิดใครเอาท่าผมไปให้หมอดูหมอบอกห้ามทำเด็ดขาดเพราะคุณก้มนะครับ แต่ในขณะที่ก้มแขนของคุณนั้นดันตัวเองไว้มันจึงก้มได้นะครับ หมอพูดถูกแล้วห้ามก้มครับถ้าเกิดคุณก้มแล้วไม่มีแขนอย่างเงี้ยคุณเสร็จแน่นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเอาแขนค้ำไว้นะฮะ ย่อเข่านะครับดันแขนให้ตรงก้นงอนๆนะครับแล้วก็พอจะทำก็เข่าตึงครับก้มไปแล้วก็ทำ30 ครั้งนะครับ ทำไปเลยนะครับ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนรอบละ30 ครั้ง ทำให้ได้ครับรับรองคุณก็จะหายทรมาน นอนหลับฝันดีถ้าวันไหนทำดังโอ้โหสบายเลยลั่นกรุ๊ปเนี่ยหายโล่งเดินไปเที่ยวตลาดนัดเดินไปห้างกับลูกกับเมียสบายครับเพราะฉะนั้น ทำให้สำเร็จนะฮะคือผมจะบอกก่อนนะในช่วง1 เดือนแรกเนี่ยมันทรมานจริงๆนะใครที่ทำท่าผมนะมันจะเจ็บมันจะปวดมันจะทรมานมันจะแบบโอ้โหแสนสาหัสเลยนะก็อดทนกัดฟันสู้ไปเรื่อยๆนะครับพอครบเดือนนึงเข้าเดือนที่2เมื่อไหร่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะมันดีขึ้นใครไม่เชื่ออ่านคอมเมนต์ ใต้นี้อ่านคอมเมนต์ นะครับ จะมีคนมาคอมเมนต์เยอะเลยว่าทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหาย นี่คือคนที่เขาเอาไปทำจริงๆนะครับไม่ใช่หน้าม้านะเขาทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายจริงๆเราก็อ่านเยอะๆครับมันจะมีพลังใจก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ลงคอมเมนต์ให้บางคนได้เล่าเป็น story เลยนะเพื่อสร้างกำลังใจให้กับคนที่เป็นใหม่นะฮะพออ่านปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันมีพลังใจมากขึ้นอยากจะทำท่านี้อยากจะหายเหมือนเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาลงคอมเมนต์นะครับคุณได้บุญแน่นอนนะครับ ก็ใครที่ชอบรายการผมนะก็อย่าลืมนะฮะสามารถจะ donate มาเป็นกำลังใจให้ผมได้ตามหมายเลขบัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับมากน้อยเท่าไหร่ช่างมันครับ5 บาท10 บาทผมไม่ว่านะครับ เงินก็จะได้เอามาพัฒนาช่องให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็เป้าหมายของผมก็คืออยากจะเปิดสถานที่นะฮะเพื่อที่จะสอนท่าบำบัดเนี่ยโดยที่เจอผมตัวเป็นๆเลยทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะถ้าผมเปิดสถานที่นั้นได้เนี่ยโอ้โหรับรองครับมันได้บุญใหญ่นะแล้วมันก็จะได้เจอกันตัวเป็นๆมันจะหายง่ายขึ้นนะครับขอให้สมหวังนะขอให้ผมสมหวังสร้างสถานที่นั้นขึ้นมาให้ได้นะไม่เล็กเอ้ยไม่ใหญ่เล็กๆนะครับแต่ว่า คนมาหาได้ครับต่างจังหวัดต่างประเทศมาเลยครับฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาละมาถึงตรงนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ก่อนนะว่า ทำทุกวันอย่าขี้เกียจต้องขยันทำเจ็บก็ต้องทำนะครับส่วนคำถามเนี่ยมันมีเยอะมากมายนะผมจะยกคำถามที่แบบสำคัญสำคัญแล้วกันเนาะคำถามที่1ผ่าตัดแล้วทำได้ไหมนี่สำคัญมากๆคำถามนี้นะฮะ ถ้าคุณผ่าตัดแล้วนะครับใส่เหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับห้ามทำถ้าคุณผ่าตัดแล้วใส่เหล็กเรียบร้อยแล้วห้ามทำโอเคไหมครับเพราะเหล็กอาจจะหลุดได้ผมไม่รู้ผมไม่เคยผ่านะครับ แล้วสำหรับคนที่ผ่าแล้วไม่ใส่เหล็กแล้วทำได้ไหม ทำได้นะครับทำได้เลยนะถ้าคุณไม่ใส่เหล็กนะครับคุณทำได้นะครับแล้วคุณก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคไหมสองคำถามสุดยอดเลยนะ การผ่าตัดนะครับ คำถามต่อไปนะครับ ทำมาตั้งนานแล้ว มันไม่ดังสักทีทำยังไงดีครับนี่สำคัญนะคำถามนี้ยอดฮิตก็คือลองตรวจสอบตัวเองซิว่าทำถูกต้องไหมนะครับกั้นลมหายใจหรือเปล่านะครับแขนตรงหรือไม่ทำให้แรงหรือเปล่านะครับผมยกตัวอย่างนะครับมันมี3ข้อที่คุณต้องทำให้ได้นะถ้าคุณถามมาแบบนี้นะข้อที่1คุณต้องแขนตรงแขนตรงแบบผมเมื่อกี้ถ้าเกิดมันไม่ตรงก็ค่อยๆฝึกไปสักประมาณเดือนหนึ่งมันจะเริ่มตรงเองแรกๆมันจะงอครับทำไม่ได้ก็งอพอนานเข้านานเข้าเดี๋ยวมันจะตรงเองนะครับพอตรงปุ๊บ คุณจะทำได้นะครับนี่ข้อแรกนะแขนต้องตรงข้อที่2อย่ากั้นลมหรืออย่าเกร็งตัว เวลาทำอย่ากั้นลมหายใจอย่าเกร็งเพราะว่าเวลาทำมันเจ็บท่านผู้ชมเมื่อมนุษย์เจ็บจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกร็งฮะ พอเกร็งเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นกระดูกก็ล็อกกล้ามเนื้อล็อกคราวนี้มันก็ไม่ลั่นแล้วครับเพราะเราไปเกร็งไปล็อกมันไว้เพราะกั้นลมหายใจไงเพราะต้องฝึกอย่ากั้นลมอย่างนิ้วเนี่ยผมจะดึงเกร็งไว้ไม่ดังแต่ถ้าเกิดไม่เกร็งเห็นไหม ไม่เกร็งก็ดังก็คือหลักการเดียวกันนะข้อ2นะอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับข้อสุดท้ายต้องทำแรงๆครับท่านผู้ชมต้องทำแรงๆแต่ จะต้องมั่นใจแล้วว่าข้อ1ข้อ2ผ่านแล้วก็คือแขนตรงเรียบร้อยแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วเมื่อนั้นแหละคุณทำข้อที่3คือทำแรงๆนะเพราะว่าถ้าคุณจะงัดกระดูกออกคุณไม่มีแรงมันก็ไม่ออกนะครับมันต้องแรงๆครับ1 2 3บึก ออกแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้น3ข้อนี้นะครับคนที่บ่นว่าทำตั้งนานแล้วไม่หายสักทีทำมาตั้ง 8-9 เดือนลองดูซิว่า3ข้อนี้คุณมีเปล่า ถ้าคุณมี3ข้อนี้มันต้องดีขึ้นมันต้องดีขึ้นนะครับที่เหลือเป็นระยะเวลาในการพิสูจน์ตัวคุณแล้วนะครับว่าคุณจะกล้าตัดสินใจที่จะใส่น้ำหนักแรงเข้าไปแค่ไหนนะครับเพราะว่าการใส่น้ำหนักนั้นมันอยู่ที่ใจด้วยมันกลัวเจ็บกลัวหลุดนะกลัวแบบบางคนคิดในใจกลัวกระดูกสันหลังเอาจะหลุดออกไปเลยเงี้ย <laughs> ไม่หลุดนะครับทำได้อะคำถามข้อที่3ผ่านไปนะครับ อ่ะคำถามข้อสุดท้ายเนาะข้อสุดท้ายเลยนะเดี๋ยวนึกก่อนนะครับข้อสุดท้ายเนี่ย ดิฉัน เป็น เหมือนที่จ่าพูดเลยนี่คำถามนะมีอาการเหมือนที่จ่าพูดเป๊ะเลยดิฉันเป็นหมอนรองกระดูกหรือเปล่าดิฉันเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นหรือเปล่า มีคำถามยอดฮิตเลยนะครับผมก็ขอตอบตรงนี้นะครับว่า ตอบ2แบบนะข้อที่1ไปหาหมอครับถ้าคุณสะดวกคุณมีเงินคุณไปหาหมอทำเอ็กซเรย์ทำ MRI ให้หมอตรวจว่าเป็นหรือเปล่าถ้าเป็นก็กลับมาทำโอเคไหมนี่ข้อที่1ข้อที่2ถ้าคุณไม่สะดวกไปหาหมอด้วยประการใดทั้งสิ้นอาจจะไม่มีทรัพย์หรืออาจจะอยู่ต่างประเทศหรืออาจจะอะไรก็ตามนะครับ คุณก็ทำเลย ถ้าคุณทำครบ3 เดือนมันไม่ดีขึ้นเลย มันไม่เห็นผลอะไรเลย มันมีแต่เจ็บปวดมากขึ้น คุณไม่ได้เป็นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณทำแล้วมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆเฮ้ย เออวะมันหายชาแล้วจ่ามันหายปวด แต่ว่ามันยังเดินไม่ตรงอ่ะมันยังรู้สึกขัดๆอ่ะ ไม่รู้มันเป็นหรือเปล่า อันนี้มันส่งผลให้แล้วเห็นแล้วว่ามันดีขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นทำต่อไปครับจนกว่ามันจะลั่นนะดังกรึบเมื่อไหร่คุณก็จะดีโอเคเนาะคำถามผ่านไปเนาะคราวนี้ <coughs> อย่าลืมท่านผู้ชมคลิปวิดีโอนี้มันมีประโยชน์มากๆสำหรับผู้ป่วยที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับแล้วบางคนเนี่ยเขาไม่รู้วิธีรักษาเขาก็ไปดำดิ่งมั่วซั่วไปหมดนะฮะรักษาผิดทางก็เป็นมากขึ้นนะครับไม่ได้หายนะฮะตอนรักษาโคตรดีเลยนะไปเหยียบไปตอกไปทุบไปอะไรก็ตามนะครับมันดีตอนทำนะครับหลังจากนั้นกลับมาบ้านครับประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งบางคนไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำนะฮะหนักกว่าเดิมครับ เป็นหนักกว่าเดิม อุตริอีกดันคิดว่าเฮ้ยต้องไปทำแล้วมันจะได้ดีขึ้นกลับไปซ้ำอีกโอ้โหหนักกว่าเดิมอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยนะครับคนที่เขาไม่รู้จริงนะครับคนที่เขาไม่มีความรู้ด้านนี้แล้วเราไปเชื่อใจเขาเนี่ย มันจะทำให้เราแย่นะครับเพราะฉะนั้นไปทางที่คนที่รู้จริงครับเช่นไปทางหมอที่เขาศึกษามาทางด้านนี้จริงๆอะไรเงี้ยเงี้ยโอเคกว่านะครับฝากไว้นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ถ้าส่งต่อไปยังผู้ป่วยท่านใหม่ที่เขาเป็นอยู่อ่ะมันจะได้บุญมากนะครับช่วยกันแชร์ช่วยกัน ส่งต่อไปนะครับรับรองว่า มันต้องมีประโยชน์มหาศาลวันนี้ต้องไปก่อนนะเพราะอาทิตย์ใกล้ตกแล้วเดี๋ยวผมจะมาพบกับท่านผู้ชมเรื่อยๆนะก็จะมาสร้างแรงบันดาลใจอยากให้ท่านผู้ชมนั้นหายนะครับอยากให้ท่านผู้ชมนั้นกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็จะไม่ต้องทรมานอีกต่อไปแล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมนะฮะขยันทำอย่าขี้เกียจทำนะครับ สวัสดีครับ